ครับสวัสดีครับ
เป็นจังใดบัก6006เลขฝันมาคักแท้ล่ะฮึ
โอ้ยไปได้เนาะ
หมานบ่ หมานบ่
พอได้ได้อยู่ครับ
เพิ่นก็ให้คักอยู่เด้เนาะถ้าแม่นกลับหัวขึ้นก็สิได้ฮอดบัก
ครับเพิ่นให้คักอยู่เพิ่นก็ ให้คักปานนั้นล่ะครับเพิ่นแต่ว่า เอาที่ตีเอานะก็ทำบ่ได้ตีล่ะครับ
เนาะ 40กับ 60 เนาะ
ก็เป็นตัวเลขเลยเนาะ
แม่น
40กับ60นะครับ
แม่นบัดนี้เลขวิ่งกับเขาเนาะ4ตัวเดียวโคโลโอ้เสียดายหลายเนาะ
ครับ
สำหรับสายวิ่งก็ได้ มื้อนี้วันพระเด้ต่องวดฝันหยัง
ครับต้องงวดนี้แหละครับฝันดีคักเมื่อคืนนี่มองที่แจ้งเนี่ยมองตี 5นี่แหละครับ
ค่ะ ฝันว่าจังใดล่ะเป็นตาเป็นมีโชคมีหมานบ่งวดนี้เฮา
ว่ามัน สิมีนั่นแหละครับฝันแบบนี้มีได้แท้ล่ะครับ
ได้แท้แม่นบ่โชคใหญ่แท้แม่นบ่
ครับแมนครับแมน
ค่ะเว้าสู่ฟังแหน่
ฝันว่าไป คล้ายๆแบบว่า ไปเยี่ยมเพื่อนนี่แหละครับ
จ้า
อยู่บ้านเพื่อนสิมีบ่อกุ้งอะนะ
ค่ะ
ไปฮอดเสร็จ ทั้งลูกสาวเพิ่นน่ะ ลงไป สอนกุ้งเอานั่นไปสอนนาดางนะไปสอนเอา แต่ถ้ากุ้งเต็มไปเหมือนกุ้งมีแต่กุ้งตัวใหญ่
ค่ะ
เพราะมันเป็นบ่อกุ้งอะนะ
จ้า
ถึงบัดนี้ผมลากขึ้นมาตั้งแต่ฟัง
จ้า
มันก็สิมีปลาติดน้ำอยู่จักหน่อย
จ้า
กุ้งมันก็คิดเบิ่งอะด่างของสูงประมาณเพียงแอวนี่แหละครับมันก็โดดขึ้นมาออกมาได้ยังไงบุญนี่ผมก็เจ็บใส่ไปไว้คือเก่า
จ้า
บัดนี้ที่เอากุ้งไปเฮ็ดหยังกินนี่แหละครับ
จ้า
ไอ้พ่อไอ้ไปเลยบัดนี้เพื่อนเก่าอ่ะก็เลยมาทักผมนี่แหละ
จ้า ค่ะ
ว่าเอาเสื้อตัวนี้คืองามแท้ ซื้อมาจากไสบ่เห็นจักเที่ยพะนะ
จ้า
ที่จริงเนี่ยเสื้อตัวนี้อะผมซื้อมาตั้งโดนแล้วล่ะซื้อมาตั้งหลายปีแล้ว
จ้า
ไม่ได้ใส่จักเที่ยนะบัดนี้เพิ่นมาทักผม เดี๋ยวก็มา ผมเลยบอกเพิ่นว่าเสื้อตัวนี้อะซื้อมา27 ปีแล้ว
จ้า
บัดนี้ก็เลยมานี่เพิ่นก็เลย ว่าโอ้ยมันงามหลายพะนั้นเลยมา จับหมองตรงไหล่ผมนี่แหละ
จ้า
มาตบใส่ไหล่ผม ตรงที่ไหล่ผมนี่มันเป็นเลข9เด้อันมันเป็นเลขโกสีแดงนะ
จ้า มีเก้าตัวเดียวติ
เวลามันงามหลาย
อยู่ไหล่มีเลข 9 ตัวเดียวติจ้ะ
ครับ มันเป็นเลข 9 ตัวสีแดงตัวบักใหญ่ตัวเดียวนะครับ อยู่แขนเสื้อของที่เพิ่นตบนี่แหละครับ
ค่ะ โอ้
เพิ่นว่ามันงามหลาย ผมบอกว่าเสื้อตัวนี้ซื้อมาเมื่อ 27 ปีที่แล้ว ผมบอกเพิ่นจังซี่แหละ
จ้า ป๊าด มาฝันดีแท้
ผม คนก็มาหลายหลายเด้
จ้า
ว่าฝันแบบนี้มัน
ได้โชคแท้
เหมือนเฮาที่ครับ มีโชคมีลาภอะครับ
จำได้บ่ ประมาณนี้แหละ ที่เซียนฝันเห็นกุ้งเนี่ย ทุกครั้งเลยสิมีโชค ที่เฮาเว้าฝันกันมาเนี่ย เนาะ
เดี๋ยวก่อนก็มันออก 97 เนาะ แล้วจับกุ้งเนาะ
แม่น แม่นจ้ะ แล้วสิตีหยังบ่นี่ อันสำหรับเลขฝันนี่ หรือว่าเอาเป็นโต
อันนี้ผมคือสิบ่ตีแหละครับ เพราะว่าออกมาเป็นโตแล้วนะ
จ้ะ ท่านออกมาเป็น
เป็นโต 27 บ่ล่ะ
จ้า
ก็สิเอา 9 ใส่นี่แหละครับ เพิ่นตบตรงเลข 9 เลย ตบเป๊ะๆ ตั้งหลายครั้ง
เอา
เพื่อมันงามหลาย เพิ่นว่าจังซี่นะ เสื้องามหลาย
จ้า ก็สิเป็นเอา 927 แม่นบ่
927 หรือว่า ประมาณนี้แหละครับ
ให้ตัดเล่นเนาะ
หรือว่า 97 297 เอานี่แหละครับ ตัดเอาครับ
ค่ะ หรือว่า 297 หรือว่า 927 สิเห็นนี่คือเด่นสุดคือ 9 เนาะ หนักๆ นี่
ครับ ติด 9 ตัวบักใหญ่เลยนะครับ แดงใจว่าตัวบักใหญ่เลย
ป๊าด 9 สิมาอีกบ่ บาดนี้ บางหันมันออก 94
คันฝันแบบนี้
จังใดก็ได้เงิน
ผมว่า 9 นี่บ่หลุดแท้ล่ะครับ
จ้า อันแล้วสูตรหวยเฮานี่เป็นจังใดได้ไป
สูตรหวยบ่ทันได้คิดเลยครับ
คือเฮาเอาเลขฝันไปจ่อเบิ่งก่อนเนาะ เพราะว่ามันฝันดีต่องวด ครับ ฝันใส่วันพระ
เอาเลขฝันไป อันนี้เบิ่งก่อน
จ้า เพราะว่าฝันใส่วันพระคักโพดเนาะ
ครับ
ค่ะ ป้า
ฝันแบบนี้ฝันดีครับ แบบนี้
แม่น จังใดก็ได้เงินแท้ เพราะว่าเซียนถ้าฝันว่าได้กุ้งจังซี่น่ะ ทุกครั้งเนาะ เพราะว่าเฮาอยู่นำกันมาหลายนานปีแล้วเนาะ
ครับ
จับความฝันนี่ได้แล้ว
สองครั้งเลยครับ มันออก 97 แล้วสองครั้งเลยเด้
จับกุ้งนี่นะ
ครับ จับกุ้ง
โอ้ ค่ะ
จับกุ้งเนี่ย
เด้อ จังใดก็ติด
พอดีมันมาตรงกับตัวนี้แหละครับ
จ้า 79 97 นี่อย่าลืมเด้อนี่ เอา 279 297 ก็ได้เนาะ
ครับ แม่นอยู่
ไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้ เลขงามอีหลี ขนาดสัญจรก็ยังฝันได้อยู่เด้อ
ต่องวดแบบนี้แหละครับ มื้อวันพระที่แหละครับ
จ้า โอ้
ที่ฝันว่าได้ไปใส่บาตรน่ะ หลวงพี่ยื่นเงินให้ 40 บาท หรือ 60 บาทนี่แหละ
จ้า ที่ได้ 6006 นี่เนาะ
ครับ แม่นครับ
เอ้า งวดนี้ก็ให้เฮงให้ปัง
วันนี้ก็เป็นโตอีกนะเนี่ย เป็นตัวเลขเลย อันนั้นก็สิบ่ได้ตีเอา
บ่ได้ตียากเนาะ แต่ว่า
คันเฮาตีไปก็สิเป็น 97 คือเก่าล่ะครับ
แม่นอยู่ 97 เป็นซี้เนาะ คันจับก็สิว่า 5 ก็ไปจั่งซี้ แล้วแต่
92 หรือว่า 79 แบบนี้นะครับ มันก็ตัวเดียวกันคือเก่า
แม่นค่ะ แม่น เอ้า จั่งใดก็งวดนี้ให้โชคให้หมานเนาะ ให้เอฟซีได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้ แต่ว่าก็สิรอสูตรหวยคำนวณเด้อค่ะเซียน รอคือเก่า เลขวิ่งเม็ดเดียวเข้าไปที่ 4 แตกสนั่นหวั่นไหวเนาะ เสียดายหลาย
งวดนี้ก็สิให้เม็ดเดียวคือเก่าล่ะครับ
ค่ะ ก็
แล้วก็สิให้เลขน้อยๆ โตลงอีก ประมาณให้มันเหลือจักสองคู่ล่ะครับ
โอ้ แสดงว่าเล่นง่าย ตัดลงอีก ค่ะค่ะ
ครับ
เอารอเด้อ จั่งใดก็งวดนี้ให้เฮงปังๆ สำหรับเลขความฝันเนาะ ฟ้าวไปหา คันแม่นสลากกินแบ่งออกมาก็ให้ฟ้าวไปหาจับเอาเนาะ
ครับ ไปหาจับฉลากกินแบ่งได้เลยครับ ผมว่าเลขสองชุด หรือว่าสามชุดนี่
จั่งใดได้เฮ
มีลุ้นเหรอครับ
โอเค
มีเฮแท้เหรอครับ
จ้ะ จ้ะ จั่งใดก็พุ้นล่ะค่ะ ให้มีโชคมีหมานร่วมกันเนาะ จั่งใดก็ได้สูตรหวยคำนวณทักทายมาได้เด้อค่ะเซียนเด้อ
ครับ ได้ครับ
ค่ะ เอา ขอบคุณหลายๆ รักษาสุขภาพค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีจ้า ค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาจะทวนตัวเลขเนาะค่ะ ทางเซียนบุรีรัมย์ที่เพิ่นฝันเว้าสู่ฟัง เพิ่นฝันว่าไปได้จับกุ้งพี่น้อง กุ้งหลายหลาย ถ้าเพิ่นฝันว่าได้กุ้งได้หยังซี้ จั่งใดเลขเพิ่นเข้าแท้แน่นอนจ้ะ ฝันทุกครั้งจะออก 9779 เด้อค่ะ แต่ว่าในความฝันเพิ่นนี่ เพิ่นเห็นเลข 9 โตสีแดงจึ่งคึ่งโตบักใหญ่ ราคาเสื้อคือ 27 เพิ่นก็เลยว่านี่ล่ะค่ะ ให้ตัดเล่นคือ 927 279 เนี่ย ตัดเล่นภายในนี่ล่ะจ้ะ แต่ว่าสูตรหวยคำนวณที่เข้าหว่างหั้นเข้าไปที่ 4 เม็ดเดียวให้วิ่ง 4 นั่น ยังบ่ปล่อยเด้อ ทันได้แล้วจ้ะ ถ้าแม่นจั่งใดก็รอสูตรหวยคำนวณจ้ะ ผู้ใดสงสัยจั่งใดก็โทรไปหาเพิ่นได้ที่ 0653131577 อันนี้เบอร์โทรเพิ่นโดยตรง เพิ่นกะพวกเครื่องเสียงประดับยนต์จั่งซี้แหมค่ะ เพิ่นก็ขายของออนไลน์คือกัน ก็สามารถทักทายอุดหนุนสินค้าเพิ่นได้เด้อจ้ะ เอา เดี๋ยวสิเปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งนำจ้ะ นี่เด้อจ้ะ สาวบ้านนาเขียนกำกับสถิติงวดเก่าให้เบิ่งพร้อมจ้ะ เพิ่นให้วิ่งเม็ดเดียวที่ 4 ก็เข้าไปที่ 94 เด้อ วิ่งเพิ่นแม่นจ้ะ เลขฝันก็เข้าไปที่ 6006 เนาะค่ะ ถือว่าเพิ่นฝันแม่น งวดนี้เพิ่นก็ฝันต่องวดพี่น้อง ถ้าเพิ่นฝันว่าได้จับกุ้งจั่งใดก็โชคแท้จ้ะ รอฟังว่าสูตรหวยคำนวณเพิ่นจะตรงกับเลขความฝันเพิ่นบ่เนาะค่ะ สำหรับเซียนบุรีรัมย์คนฝันแม่นๆ ขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะ ที่นำตัวเลขมาฝากมาต้อนเอฟซีแฟนช่อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆจ้ะ ขอให้เพิ่นเฮงๆ รวยๆ ปังๆ จ้ะ คลิปนี้ผู้ใดมักฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เนาะค่ะ เปิดค่าการมองเห็นจ้ะ เอา คลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไป ขอพี่น้องเฮงๆ ปังๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ